มันก็มีกฎเคร่งครัดคือให้โรคภัยหรือนักล่าทำหน้าที่ฆ่าชีวิต ถ้าสิงโตเข้ามาเอี่ยวด้วย ก็ต้องรอให้พวกนั้นกินอิ่มก่อน แล้วค่อยจัดการซากที่สิงโตเหลือทิ้งเอาไว้ ฝูงแร้งถึงจนซากเหลือแต่กระดูกในไม่กี่นาที อีแร้งแต่ละสายพันธุ์ต่างก็ชอบชิ้นส่วนต่างกัน ในอุทยานเซเรนเกติที่แทนซาเนียฝูงอีแร้งต้องตัดสินใจว่าใครจะได้กินก่อน อีแร้งมักจะบินอยู่รอบฝูงที่กำลังอพยพ เพราะไม่ช้าก็เร็วจะมีสักตัวในกลุ่มที่ตาย สายตาที่เฉียบคมและการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม ช่วยยืนยันว่าเหยื่อจะตายอย่างสงบได้ในไม่นาน มีบางอย่างแทะตัววิลเดอบีสแล้วก็ทิ้งเอาไว้ เหลือซากไว้ให้พวกมัน ฝูงแร้งมารวมกัน วันนี้มีแร้งสองสายพันธุ์มากินในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่ว่ามันเอื้อเฟื้อแก่กัน แต่เหมือนอวดกำลังกันมากกว่า มันเป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อจึงยอมให้กันและกัน อีแร้งมักจะต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งเพื่อแย่งชิงอาหาร พวกมันจัดระเบียบกันด้วยขนาดตัวและแรงของจะงอย แร้งตัวใหญ่จะสู้เพื่อเอาส่วนที่รสชาติดี ส่วนแร้งตัวเล็กก็จะอยู่ข้างสนามรอให้ถึงคิวเพื่อกินเศษที่เหลือ แต่ไม่ว่าแร้งจะตัวใหญ่แค่ไหนก็ต้องยอมถอยให้กับไฮยีน่าอยู่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งรักทั้งชัง อีแร้งชอบให้ไฮยีน่าทิ้งซากเพื่อง่ายต่อการกินของพวกมัน แต่ไม่ชอบถ้าไฮยีน่ากินจนหมด เมื่อพวกไฮยีน่ากินอิ่มแล้ว อีแร้งค่อยกลับมากินต่อได้หรืออาจไม่ได้ ม้าในอยากร่วมวงด้วยแล้วมันก็เกลี้ยกล่อมที่จะเอาให้ได้ แต่มันไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร มื้อค่ำในที่สุดก็เป็นของมัน สัตว์ตัวต่อไปก็วิ่งได้แทบทุกที่บนโลกอย่างอิสระ ม้า เราเรียกมันม้าป่าแต่เพราะพวกมันสืบเชื้อสายมาจากม้าเลี้ยง ม้าป่าส่วนใหญ่จึงเป็นม้าเถื่อนมากกว่า แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่โลดโผน